3 เทคนิคครับในการวางแผนเพื่อออกซื้อรถใหม่ครับ เล็งยี่ห้อรถกับรุ่นรถไว้ให้พร้อมเลยครับ ดูก่อนนะครับว่ารถที่เราซื้อครับตอบโจทย์เรามากแค่ไหนครับ ว่าเราครับอยากจะได้รถยุโรปหรือว่ารถญี่ปุ่นครับ แล้วเราก็ดูครับว่าประโยชน์ที่เราใช้งานครับ เราใช้เพื่ออะไรครับ เราเน้นรถคันยี่ห้อนี้กลุ่มนี้เพื่อไปกับคนในครอบครัว หรือเน้นรถไฟฟ้าครับประหยัดน้ำมันครับ หรือว่า เราครับต้องการครับ รถคันเล็กเพื่อสามารถที่จะจอดรถในที่ง่าย ๆสำหรับกลุ่มแม่บ้านครับ2ครับตั้งงบประมาณในการซื้อรถเอาไว้ครับสำหรับคนที่ซื้อสดครับแน่นอนครับ คุณจะได้อภิสิทธิ์ในการลดแลกแจกแถมเต็มพิกัดครับ ส่วนใครครับที่ต้องการที่จะผ่อนครับ ก็ต้องดูครับว่าเราครับจะดาวน์มากดาวน์น้อยครับ ถ้าดาวน์น้อยครับ ผ่อนนานก็ต้องเช็คดูด้วยว่าดอกเบี้ยครับ มันมากสูงขนาดไหนครับ ซึ่งต้องดูกับว่างานกับรายรับที่เราครับ รับมาครับสัมพันธ์กับการใช้ชีวิตในการที่เราครับจะผ่อนรถหรือไม่ครับ ซื้อรถช่วงไหนดีที่สุดครับสำหรับครับที่เฉลี่ยมาครับจะเป็นต้นปีเป็นดีที่สุดครับ เพราะอะไรครับต้นปีเนี่ยครับเขาจะมีการครับระบายรถเก่าออกแล้วก็ออกรถรุ่นใหม่ ๆ ขึ้นมาโชว์ครับ จะมีการลดแลกแจกแถมเป็นโปรโมชั่นที่ดีมากๆครับ อย่างไรก็ตามครับรถทุกคันครับ ทุกท่านจำเป็นจะต้องมีประกันติดรถเอาไว้ครับ อย่างน้อย 3 บวกก็ยังดีครับ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุครับผมมีข้อสงสัยครับสามารถสอบถามได้ในเพจ Akangee ตอบโจทย์ประกันภัยครับ ผมก็จะนำข้อมูลครับ หรือคำถามที่ท่านถามมามาตอบให้ทุกท่านหายข้องใจครับ วันนี้ สวัสดีครับ